อนัตตลักษณ์เล่มที่20ข้อที่20ก็เป็นเนื้อหาเชื่อมต่อนะจาก เนื้อหาเชื่อมต่อจากที่ วันอาสาฬหบูชานะที่ พระพุทธเจ้าได้เทศกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วก็ แสดงนั่นท่านแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะแสดงธรรมกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นะจน นะ อัญญาโกณฑัญญะท่านได้นะท่านอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรม นะได้ดวงตาเห็นธรรม นะแต่พระพุทธเจ้าก็ นะแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรอริยสัจสี่ มาจนถึง นะอนัตตลักขณสูตร นะ อ้าวมาดู พระไตรปิฎกเล่มที่4ข้อที่20ทรงแสดงอนัตตลักขณสูตร ที่นี้ อนัตตานั่นแหละนะความไม่ใช่ตัวเราของเราความไม่มีตัวตนความไม่ใช่ตัวเราของเรา เป็นมันมีลักษณะอย่างไรนะลักษณะก็คือลักษณะนะลักษณะของอนัตตาของพุทธะนะเป็นยังไง ลักษณะความจริงของชีวิตที่จะพาชีวิตพ้นทุกข์นั้นเป็นยังไง นะ เล่มที่4ข้อที่20ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับพระปัญจวัคคีย์ว่าดูกระภิกษุทั้งหลายรูปเป็นอนัตตา ดูกระภิกษุทั้งหลายถ้ารูปนี้จะ ได้เป็นอัตตาแล้วรูปนี้ไม่พึงเป็นเพื่ออาพาธ และบุคคลพึงได้ในรูปว่ารูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดรูปของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยนะไล่อธิบายไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า นะ <coughs> นะ ไล่อธิบายไปสักนิดหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลายรูปเป็นอนัตตา พระพุทธเจ้าบอกว่ารูปเป็นอนัตตารูปเนี่ยมันมีรูปนอกกับรูปใน อธิบายอย่างนี้นะรูปนอกก็นี่แหละรูปต่างๆนี่แหละวัตถุแท่งก้อนต่างๆสิ่งต่างๆที่เรา เห็นนี่แหละรูปนอก เห็นอะไรอะไรไปนั่นนะคือรูปข้างนอก อันนี้ก็คือรูป จะเป็นคนสัตว์สิ่งของ นะต่างๆก็ว่าไปนั่นนี่คือรูปนอก รูปนอกก็เป็นอนัตตา มันก็ไม่มีตัวตนมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะ มันไม่มีตัวตนแท้ มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา นะรูปใน ก็คืออาการ ที่เกิดขึ้นข้างใน รูปในจริงๆก็คืออาการของกิเลสนั่นแหละ อาการที่ ได้ดังใจอยากสุขใจไม่ได้ดังใจอยากทุกข์ใจนี่แหละมันก็ไม่เที่ยงมันไม่มีตัวตนแท้ รูปข้างในเองเนี่ยก็คืออาการที่อยู่ข้างในเหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าในพระไตรปิฎกเล่มที่10ข้อที่60การเรียนรู้นามรูปก็เรียนรู้ด้วยอาการลิงคะนิมิตอุเทศ นั้นอาการที่อยู่ข้างในอ่ะที่มันไม่เที่ยงไม่มีตัวตนแท้เนี่ย นะมันก็คืออาการของกิเลสนั่นเอง ที่เป็นอนัตตา อาการของกิเลส ที่มันได้สมใจแล้วมันก็สุขใจเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงไม่มีตัวตนแท้ นะ อย่างนี้เป็นต้นนะนี่อาการของกิเลสหรือไม่ได้สมใจแล้วมันรู้สึกทุกข์ใจมันก็ไม่เที่ยงนะนานเข้านานเข้าก็หายเหมือนกันนะ นานเข้านานเข้าก็หายเหมือนกัน หายไปเหมือนกันแต่พอกระทบมาอีกขึ้นมาอีก มันไม่เที่ยงไม่มีตัวตนแท้เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเพียงแต่ว่า สุขนี่ มาเร็วไปเร็วเนาะ ทุกข์เป็นไง มาเร็วไปช้าเท่านั้นเอง <laughs> สุขนี่มาเร็วไปเร็วเฮ้ยจริงๆนะสุขเนี่ยมาช้าไปเร็วเนาะ กว่าจะได้เนาะ อาการสุขเนี่ยกว่าจะได้สุขสมใจเนี่ยโอ้ยช้าเชียวรอเชียวลุ้นเชียวเนาะ สุขนี่มาช้าไปเร็วไหมไปเร็ว ลักษณะของสุขแบบโลกียสุข แบบกิเลส แบบได้สมใจแล้วสุขใจเนี่ยเขาจะมาช้าแต่ไปเร็ว ส่วนทุกข์ เป็นไง มาเร็วไปช้า <laughs> ทุกข์จากการเสพกิเลสเนี่ยมาเร็วไปช้านะเพราะฉะนั้นใครอยากได้สุขจากการเสพกิเลส นะก็จะได้สุขที่มาช้าไปเร็วนะ มาช้าหายเร็วไปเร็ว แต่ ทุกข์อันเกิดจากการเสพกิเลสนั้นมาเร็วไปช้านะใครอยาก ได้ แบบนี้ก็เลือกเอาอยากได้ไหม นะสุขมาช้าไปเร็วอยากได้ไหม ไม่อยากได้ แล้วทุกข์อ่ะมาเร็วไปช้าอยากได้ไหม ไม่อยากได้ สรุปแล้ว นะผลจากการเสพกิเลสน่าได้ไหม ไม่น่าได้ ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีเลยสุขก็มาช้าไปเร็ว นะส่วนทุกข์ก็มาเร็วไปช้า <laughs> นี่คือ ลักษณะกิเลสแต่ทั้งหมดนั้นก็ไม่เที่ยงไม่มีตัวตนแท้เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับอยู่อย่างนั้นนะแต่เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับนี่มีรายละเอียด สุขนี่นานก็จะเกิดแต่แป๊บเดียวดับไปหายไป ส่วนทุกข์นั้นโอ้โหเกิดเร็ว หายเหมือนกันแต่หายช้า หายช้านานก็จะหายนะเสร็จแล้วเอามาถมกันเรื่อยๆด้วย เอามาถมกันเรื่อยๆด้วย ทุกข์นั่นก็อันเก่าบางทีมันยังไม่ทันหายเลยอันใหม่ก็มาถมอีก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 อุ้ยเดี๋ยวถมไปเรื่อยๆเพราะมันไม่ได้ดั่งใจไงมันไม่ได้ดั่งใจมันก็ทุกข์มีวิบากร้ายกระหน่ำอีกร่างกายเหตุการณ์ก็โอ้นะร้าย เนี่ย นะเอ้าต่อไป นะมาอ่านต่อนะตกลงรูปมีรูปนอกกับรูปในนะรูปนอกก็เหตุการณ์ทั้งหลายนี่แหละตาที่เราสัมผัสอะไรได้นี่แหละคือรูปนอก นะ อันนี้ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอันนี้พอเข้าใจได้ง่าย ส่วนรูปในนี่ของกิเลสเนี่ย มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปที่เป็นอนัตตา นะ สองลักษณะก็คือสุขกับทุกข์ สุขกับทุกข์ถ้าได้สมใจสุขเนี่ยกว่าจะได้เนี่ย ช้า ได้มาแล้วหมดเร็ว อันนี้คือ ลักษณะหนึ่งอีกลักษณะหนึ่งทุกข์นี่มาเร็วมันไม่ได้สมใจเร็วมันมีโรคมีเรื่องร้ายมีความไม่ได้สมใจเร็ว ทุกข์เร็ว แต่ว่า หมดช้านะแต่ทั้งหมดสุดท้ายมันก็ไม่เที่ยงไม่มีตัวตน ต่อนะรูปเป็นอนัตตา ดูกระภิกษุทั้งหลายถ้ารูปนี้จักเป็นอัตตาแล้ว ถ้ามันเป็นตัวเราของเราแล้ว หรือมันมั่นคงแล้วเป็นตัวเราของเราอย่างมั่นคงแล้วรูปนี้ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นะลองสวิตชิ่งมาที่ตัวหนังสือนะ สวิตชิ่งมาที่โปรแกรมพระไตรปิฎกน้อย ดูกระภิกษุทั้งหลายรูปเป็นอนัตตาดูกระภิกษุทั้งหลายถ้ารูปนี้จักเป็นอัตตาแล้วรูปนี้ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ อาพาธแปลว่าป่วยแปลว่าเสื่อม ถ้ามันเป็นอัตตาเป็นตัวเราของเรา อย่างมั่นคงยั่งยืนแล้วเนี่ยนะถ้ามันเป็นตัวเราของเราจริงเนี่ย นะรูปนี้ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธมันก็จะไม่เจ็บไม่ป่วยมันจะไม่เสื่อม อาพาธเนี่ยมันเสื่อมไปจากความแข็งแรง พอเข้าใจไหม อาพาธเนี่ยมันเสื่อมไปจากความแข็งแรงอาพาธคือเจ็บป่วยมันเสื่อมไปจากความแข็งแรงถ้าร่างกายเราปกติแข็งแรงปึ๊กปึ๊กมั่นคงเอาก็มั่นคงพอป่วยความ มันก็เสื่อมไปจากความแข็งแรง เสื่อมไปจากสภาพเดิมมันไม่ใช่ตัวตนเดิม ในยะเดียวกันตัว กิเลสก็เหมือนกันนะ ถ้าสุขปลอมทุกข์จริงนั้น มันเป็นสิ่งที่เป็นตัวเราของเราแล้ว มันก็จะไม่เสื่อมไป มันจะไม่ป่วยมันจะไม่เสื่อมมันจะไม่แปรสภาพไป แต่นี่มันป่วยมันเสื่อมมันแปรสภาพมันจึงไม่ใช่ ตัวเราของเรามันจึงไม่ใช่อัตตามันไม่ใช่ตัวตนแท้ๆมันเป็นของลวงของหลอกของปลอม สุขนั่นก็ของปลอม ทุกข์นั่นก็ของปลอมจะว่าไปจริงๆนะสุขนั่นก็ปลอมทุกข์นั่นก็ปลอมนะแต่เราหลงว่ามันจริง สุขปลอมทุกข์ปลอมทั้งนั้นแหละที่ทรมานเราอยู่นะแต่เราหลงว่ามันจริงจริงๆนะมันปลอม โอ้ย อะไรล่ะ ฟังทันไหม จริงๆนะมันปลอม แต่มันหลอกเราว่าจริง ฟังให้ทันนะ มันหลอกเราว่ามันเป็นตัวตนจริงๆเลยเป็นตัวเราของเราเลยสุขนี้ของเราทุกข์นั้นของเราทุกข์นี้ของเราเราก็รู้สึกสุขจริงๆทุกข์เราก็รู้สึกทุกข์จริงๆ แต่จริงๆแล้วมันจริงไหม ไม่จริงหรอกมันไม่จริงมันไม่ใช่ตัวเราของเรามันละลายได้มันหายได้ ถ้าเราพิจารณาความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ ความไม่มีตัวตนของมันชัดเจนเนี่ยมันจะสลายไปเลยมันไม่มีสุขไม่มีทุกข์เลยไม่ใช่ตัวเราของเราเลย นะ มันไม่มีหรอกนะพระพุทธเจ้าก็ว่าอย่างนี้ ถ้ารูปนี้จักได้เป็นอัตตาแล้วรูปนี้ไม่พึงเป็น เพื่ออาพาธ มันจะไม่เสื่อมไป และมันก็จะไม่เป็นเหตุแห่งทุกข์ต่อเนื่อง แต่นี่มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ต่อเนื่องด้วย และบุคคล พึงได้ในรูปว่ารูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดรูปของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยเนี่ยนี่ถ้ามันเป็นตัวเราของเราจริงนะอัตตาคือตัวเราของเราใช่ไหมให้ได้ดั่งใจเรานะอัตตาเนี่ยให้มันได้ดั่งใจเราให้ได้ตัวเราของเราอัตตาก็คือตัวตนเนี่ยแหละตัวตนของเราเนี่ยแหละตัวเราของเราเนี่ยแหละ ถ้ามันเป็นตัวเราของเราเป็นไงมันก็สั่งได้เลยว่ารูปของเราจะเป็นอย่างนี้เถิดนะรูปข้างนอกก็ตามรูปร่างเราก็ตามหรือแม้แต่อาการข้างในก็ตาม นะอาการข้างในอาการ สุขทุกข์ที่อยู่ข้างในสั่งได้ไหม สุขจงอยู่ตลอดเถิด ทุกข์จงหมดไปเถิดสั่งได้ไหม ไม่ได้สั่งไม่ได้เลย นั่นแหละมันจึงไม่ใช่ตัวเราของเรา รูปของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยว่างั้น นะอย่าได้เป็นทุกข์เลยจงเป็นสุขอย่างเดียวได้ไหม เอาใครทำได้ อย่าได้เป็นทุกข์เลยจงเป็นสุขอย่างเดียว อาการได้เสพสมใจ ได้ไหม ไม่ได้ ในเมื่อสั่งไม่ได้มันใช่ตัวเราของเราไหม มันไม่ใช่ตัวเราของเราแต่เราก็ไปหลงจังเป็นตัวเราของเราเราสุขเราทุกข์เราสุขเราทุกข์อย่างเงี้ย แล้วก็แหม ให้ความสำคัญเป็นเบอร์หนึ่งเลยเนาะว่าเราต้องสุข เราต้องสุขเราอย่าทุกข์เลยเราต้องสุขเราอย่าทุกข์เลย แล้วก็สั่งไม่ได้ แล้วเราพยายามสั่งไหม ที่ผ่านๆมาพยายามสั่งไหม พยายามสั่งให้สุขอย่าทุกข์จงสุขอย่าทุกข์จงสุขอย่าทุกข์ แล้วสำเร็จไหม ไม่สำเร็จเราเลิกทำยัง คนในโลกเลิกทำไหม ไม่เลิกเลย ทั้งนั้นที่มันก็ไม่ได้มันทำไม่ได้แต่ก็ไปทำไอ้ที่ทำไม่ได้อยู่งั้นแหละ นี่ มันเป็นยังไงอ่ะเนี่ยนะ มันคนดีหรือคนบ้าเนี่ย คนบ้า ฉลาดหรือโง่ โง่ เนี่ย ทั้งบ้าทั้งโง่ทั้งโง่ทั้งบ้า มันสั่งไม่ได้อยู่แล้วก็พยายามสั่งไอ้ที่สั่งไม่ได้ กำหนดไม่ได้สั่งไม่ได้ก็พยายามอยู่นั่นแหละเราจงสุขเราอย่าทุกข์เราจงสุขเราอย่าทุกข์เสร็จแล้วมันก็ทำไม่ได้ ไอ้สุขนั้นต้องอยู่นานๆอยู่นานไหม ไม่นาน ทุกข์นั้นอย่าเกิดเลยได้ไหม ไม่ได้ เกิดแล้วจงหมดไปเร็วๆได้ไหมไม่ได้อีกแล้วพยายามทำไหม ทำเอา ก็ในเมื่อมันทำไม่ได้อยู่แล้ว ก็ยังทำอยู่อย่างนั้นนะคิดดูสิคนเราเนี่ยมันบ้าขนาดไหนมันโง่ขนาดไหนนะ มันโง่ขนาดไหนมันบ้าขนาดไหนนะคนเรานะ จะให้สุขจากกิเลสมันอยู่ไปนานๆทั้งที่มันก็อยู่ไม่ได้อยากให้เกิดเร็วๆด้วยนะโอ้ยอยากให้สุขจากกิเลสเกิดเร็วๆทำได้ไหม ไม่ได้กว่าจะหามากอบก่อกว่าจะหามาเสพได้ มันก็ไม่ได้เกิดเร็วๆเกิดเสร็จ นะ จะให้มันอยู่นานๆได้ไหม ไม่ได้อีกแล้วพยายามทำไหม พยายามทำให้มันเกิดเร็วๆและให้อยู่นานๆ แต่ในความเป็นจริงมันเกิดช้าๆแล้วก็หมดไปเร็วๆตลอดกาล บ้าเข้าไป บ้าเข้าไป คนเราก็ทำทวนกับความจริงมันตลกนะ มัน ดูแล้วก็จะว่าตลกก็ตลกเนาะดูให้ตลกก็ตลก มันก็คนอะไรก็ไม่รู้ตลกเคยดูตลกไหมล่ะไอ้คลิปอะไรที่มันตลกกันนะมันทำไม่ได้มันก็พยายามทำอย่างนั้นนะหัวหกก้นขวิดอย่างนั้นนะก็ทำไม่ได้ก็ทีอย่างนั้นนะ จะว่าตลกก็ตลกนะ จะว่าน่าสงสารก็น่าสงสารว่าจะโง่ไปถึงไหนจะบ้าไปถึงไหน มันยิ่งกว่าคนปัญญาอ่อนเนาะ อะไรก็ไม่รู้ ก็ในเมื่อมันเกิดเร็วไม่ได้ก็อยากให้มันเกิดเร็วอย่างนั้นพยายามทำให้เกิดเร็วอย่างนั้น มันทำได้ไหม ทำไม่ได้ แล้วในความเป็นจริงมันก็หมดไปเร็วด้วยไอ้สุขปลอมอ่ะมันหมดไปเร็วด้วย แล้วพยายามให้หมดไปช้าๆได้ไหม อย่าหมดอย่าหมดอย่าหมด ได้ไหม ไม่ได้อีกแล้วมันก็ละลายไป คนไปอยากได้ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี่จะมีความสุขหรือความทุกข์ ทุกข์เท่านั้นแหละพระพุทธเจ้าตรัสว่าอยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ แล้วทุกข์นี้ น่าได้น่าเป็นน่ามีไหม ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีเลย และตัวเองก็ไม่อยากได้ ตัวเองไม่อยากได้แต่เป็นไงสร้างขึ้นมาอยู่งั้นแหละ นี่ดูสิคนเรามันวิปลาสขนาดไหนเนี่ย มันวิปลาสขนาดไหน ไม่อยากได้แต่ก็สร้างขึ้นมาอย่างนั้นแหละไม่อยากได้แต่ก็สร้างขึ้นมาอย่างนั้นแหละ ส่วนทุกข์ จากการอยากเสพกิเลสทุกข์จากการเสพกิเลสเป็นไงตั้งแต่อยากเสพก็ทุกข์ ใช่ไหมอยากเสพก็ทุกข์ กลัวจะหมดไปก็ทุกข์ ได้เสพแล้วกลัวจะหมดไปก็ทุกข์ โอ้โหมันอยากเสพมันก็ทุกข์แล้วเจอเรื่องร้ายๆร้ายๆไม่อยากเจอเรื่องร้ายไม่อยากเจอโรคไม่เจอเรื่องไม่อยากเจอเรื่องร้ายเป็นไงแต่มันกันได้ไหมกันไม่ได้โรคกับเรื่องร้ายมันก็เข้ามา ความไม่อยากได้สมใจมันก็เข้ามา ความอะไรล่ะความที่เราไม่อยากได้นะ สภาพพร่องสภาพไม่ดีไม่งามสภาพที่เราไม่อยากได้นะมันเยอะไหม เยอะเข้ามาเร็วไหมเข้ามาเร็ว เสร็จแล้วเป็นไงในความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นมันเข้ามาเร็ว เพราะคนเราก็ทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้แถมใจเราไปไม่อยากได้มันอีกต่างหากใช่ไหมไม่อยากได้ไม่อยากได้ไม่อยากได้แต่มันเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งจิตว่าให้มันเข้ามาช้าให้มันเข้ามาช้าให้มันเข้ามาช้า เป็นไปได้ไหม ไม่ได้ อย่าเข้ามาเลยอย่าเข้ามาเลยอีกต่างหากนะ ถ้าเข้ามาก็เข้ามาช้าๆแล้วเป็นไง มันได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้แล้วสุขหรือทุกข์ ทุกข์ เข้ามาเสร็จเป็นไง จงหมดไปเร็วๆจงหมดไปเร็วๆอยากให้หมดไปเร็วจงหมดไปเร็วแล้วมันหมดไปเร็วไหม ไม่หมดไปช้าสุขหรือทุกข์ ทุกข์ อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สรุปแล้วถ้าอยากได้ทุกข์ทำยังไง ทำยังไง เสพกิเลส อยากได้ทุกข์ จงคิดพูดทำในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ อยากทุกข์ จง คิดพูดทำในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ แต่จริงๆแล้วคนเราอยากทุกข์ไหม ไม่อยากทุกข์ แต่คนเราทำทุกข์ไหม ทำทุกข์โอ้ยเมื่อยสอน อาจารย์ก็เมื่อยสอนละ เมื่อยหัวไม่รู้จะสอนยังไง เขาไม่อยากทุกข์นะแต่เขาก็ทำไอ้ที่มันทุกข์อยู่งั้นแหละ ทำไอ้สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อยู่งั้นแหละ นี่ฟังดีๆนะวันนี้ใครฟังธรรมะดีๆนี่โอ้โห นะจะไปตรวจสอบแบบสนุกเลยนะเฮ้ย เราไปทำไอ้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้จริงเปล่าวะเราไปอยากได้ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะ เราไม่ใช่สุขหรือทุกข์ ทุกข์ แล้วควรทำหรือไม่ควรทำไม่ควรทำแล้วส่วนใหญ่ทำหรือไม่ทำ ทำโอ้ เอาจงไปมีสติดีๆจงไปมีสติดีๆฟังวันนี้แล้วจงมีสติดีๆ นะ อย่าไปอยากได้ไอ้สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ อย่าไปอยากได้ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นะ อยากให้สุขจากการเสพสมใจน่ะเกิดขึ้นได้เร็วอ่ะเป็นไปได้ไหม ไม่ได้กว่าจะหาให้มันได้สมใจเนี่ยมันยากคุณก็อย่าไปอยากซะ นะแล้วอยากให้สุข จากการเสพสมใจแล้ว อยู่นานๆนะเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้เพราะมันหมดเร็วคุณอย่าไปอยากมันมาหมดไปมันจะไปอยากมันหรอกมันเป็นไปไม่ได้มันจะหมดไปเร็ว นะมันจะมาช้าแต่หมดเร็ว มาช้าหมดเร็วอะไรเอ่ยมาช้าหมดเร็ว ฮะ สุขจากการเสพกิเลสมาช้าหมดเร็ว นะ อะไรเอ่ยมาเร็วหมดช้า ทุกข์จากการเสพกิเลส ทุกข์จากการอยากได้ดั่งใจหมาย ทุกข์จากการอยากได้ดั่งใจหมาย นะมาเร็วหมดช้า เสร็จแล้วนี่คือความจริงของมันนะแต่เราอยากให้มัน ไม่มา หรือมาช้าหมดเร็วใช่ไหมอยากให้มาช้าหมดเร็วเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเรายังไปตั้งจิตไว้ ให้มันเป็นในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ อยู่ตลอดเลยไปตั้งจิตว่าฉันจะเอาอย่างนี้ฉันจะเอาอย่างนี้ฉันจะเอาไอ้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี้ฉันจะเอาสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี้ฉันจะเอาสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี้ตกลงฉันจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ ก็มีความทุกข์ควรทำไหม ไม่ควรทำเพราะฉะนั้นจงใช้สติดีๆแต่คนส่วนใหญ่ทำไหมทำแล้วเราเคยทำไหมทำ แต่ยังมีบางอันที่ทำอยู่ไหม ทำ จงไปแก้ไขซะ จงไปแก้ไขซะ คนเราเนี่ย <laughs> มันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไง แต่ถ้าพระพุทธเจ้าไม่บอกสัตบุรุษไม่บอกจะเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน ไม่มีเปลี่ยนความคิดหรอกเอาอันเก่านั่นแหละทุกเหมือนเดิม ทุกเหมือนเดิม ทุกเหมือนเดิม นะเอ้ามาอ่านต่อทีนี้นะ นี่แหละนะนี่อธิบายโอ้นะอนัตตลักขณสูตร นะให้อาจารย์อธิบายนี่ก็นี่แหละนะไม่กี่ประโยคนี่ก็ นะลงรายละเอียดอยู่นี่แหละ ก็ดีกว่าอ่านผ่านๆเนาะ อาจารย์ว่าอ่านผ่านๆนี่ไม่เข้าใจหรอกเนี่ย ก็เข้าใจเหมือนกันแหละประมาณนึงแต่จะลงรายละเอียดไม่ได้อาจารย์กำลังฉีกหน้ากากกิเลสให้ดูฉีกให้ดูมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วฉีกหน้ากากความโง่ให้ดู ความโง่ความบ้าความทุกข์ คนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกมันมีโง่มันมีบ้าแล้วผลมันก็คือทุกข์ <laughs> ไม่มีอะไรโง่บ้าทุกข์ บอกตัวเองไว้นะเวลามันไปอยากได้สิ่งที่มัน เป็นไปไม่ได้ คืออยากได้สุขจากกิเลสให้มาเร็วให้หมดช้า และทุกข์จากเสพกิเลสให้มาช้า หมดเร็ว ให้ไม่มา ได้ไหม ทุกข์จากการเสพกิเลสให้ไม่มาได้ไหมไม่ได้ ถ้าเสพกิเลสต้องทุกข์ จะไม่ให้ไม่มาไม่ได้ แล้วจะให้มาช้าได้ไหม ไม่ได้อีกมันจะมาเร็วเพราะมันอยากได้ดังใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ <laughs> มันอยากปุ๊บมันก็ทุกข์ปั๊บแล้วมันไม่ได้มันจะมาเร็ว แล้วจะให้มันหมดช้าได้ไหม ไม่ได้ มันจะหมดเฮ้ย จะให้มันหมดเร็วได้ไหมไม่ได้มันจะหมดช้า เพราะถ้าเราไปอยากได้ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ท่องไว้เลยท่านรู้สึกตัวเมื่อไหร่ ไอ้โง่ ไอ้บ้า ไอ้ทุกข์ ท่องไว้เลยโอ้นี่เรากำลังโง่โอ้นี่เรากำลังบ้าโอ้นี่เรากำลังทุกข์ อยากได้ก็ทำเข้าไปทำเข้าไปอีกเลยบอกตัวเองทำเข้าไปทำเข้าไปทำเข้าไปนะ อยากโง่อยากบ้าอยากทุกข์ก็ทำเข้าไปทำเข้าไปทำเข้าไป อยากได้ในสิ่งที่มันไม่ได้เข้าไป นะ เสพกิเลสเข้าไปนั่นแหละเสพมันเข้าไป เสพเข้าไปอยากมันเข้าไปอยากมันเข้าไป ไอ้ที่มันเป็นไปไม่ได้อยากเข้าไปอยากเข้าไปอยากเข้าไปเราจะโง่จะบ้าจะทุกข์ ท่องเข้าไปเอาบอกเอาเลยเอาเลยเอาเลย โง่บ้าทุกข์เอาเลยเอาเลย เสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงมันก็จะถอย <laughs> ภาษาอีสานมันจะถอยยาวๆเลยแหละนะ ถอยยาวๆเลยแหละนะ ถอยยาวๆแปลว่าอะไร แปลสิคนอีสานถอยยาวๆเลย รีบถอยรีบถอย <laughs> จะรีบถอยเลยมันจะรีบถอยเลยถอยยาวๆเลย มันจะรีบถอยเลยมัน จะรีบถอยเลยมันเฮ้ยแล้วฉันจะโง่ไปทำไมวะแล้วฉันจะบ้าไปทำไมวะเนี่ยแล้วฉันจะทุกข์ไปทำไมวะนี่มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ แล้วฉันจะไปโง่ไปบ้าไปทุกข์กับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทำไม เอาสิ่งที่เป็นไปได้สิ สุขกับสิ่งที่เป็นไปได้สิ มันดีที่สุดจริงที่สุด นะ สุขกับพุทธะดีกว่าสุขกับสิ่งที่เป็นไปได้ นะ ไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์ไม่อยากไม่ยึดมั่นถือมั่นดีกว่าสบาย นะไร้ทุกข์เสร็จแล้วอะไรยึดได้ยึดอาศัยได้ก็ยึดยึดอาศัยไม่ได้ก็วาง สบายใจไร้กังวล เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งนะ อ้าวมาต่อ <coughs> มาต่อ นะ